สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น 2023/24 วันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 ก็เป็นการพบกันระหว่างสาวไทยโทเรแอโร่ของน้องไก่นะครับ พบกับฮิตาชิ แนนทัดดาวนึกแจ้ง ก็วันเสาร์ 27 นี้นะครับ เวลา 13.30 น.แข่งกันที่ชิกะ Perfection Gymnasium ถ่ายทอดสดโดย True ID Sport 2 ช่อง 622 นะครับ เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เพราะว่าทั้ง 2 ทีมนี้ก็อยู่ในอันดับที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็อยู่ในช่วงใกล้ๆท้ายฤดูกาลแล้วก็มีความเข้มข้นนะครับ แย่งอันดับกันที่จะขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ Play-off 6 ทีมสุดท้าย ก็เป็นทีมมาพูดถึงทีมของโทเรโอของน้องไก่ก่อนนะครับ ทีมโทเรโอก็มีไก่วิมลรัตนพันธ์ middle block บอลเร็ว ดาวรุ่งของทีมชาติไทยร่วมอยู่ในทีมนะครับ ซึ่งณขณะนี้รั้งอันดับ 8 ของตารางจากสถิติชนะ 7 แพ้ 10 ซึ่งฟอร์มล่าสุดถือว่ากลับมาได้ทันเวลาหลังจากเกมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางโทเรโอสามารถพลิกล็อกเอาชนะแชมป์เก่าอย่าง NEC Red Rocket ของเพียว อัจฉราพรคงยศได้อย่างสุดมันเลยนะครับ โอ้โห ใครจะไปคาดคิดนะว่าทีมแชมป์เก่าแล้วก็เป็นแชมป์จักรพรรดินีนะฮะแพ้ให้กับทีมโทเรเอโรของไก่วิมลรัตน์นะครับ ก็วันนั้นทางโทเรโรชนะไป 3-2 เซตก็หยุดสถิติแพ้ไว้ที่ 3 เกมเท่านั้นนะครับ ก็ช่วงก่อนหน้านั้นก็แพ้ติดติดกัน ก็หยุดสถิติได้เสียทีอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งชัยชนะนัดดังกล่าวเรียกได้ว่ามาถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับ เพราะว่าหากเกมวันอาทิตย์ยังพ่ายให้กับ NEC และ Rocket ก็จะทำให้พ่าย 4 เกมติด เรียกได้ว่าหมดลุ้นที่จะชิงตั๋วเข้าสู่พื้นที่เพย์ออฟ 6 ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอน อีกทั้งเกมนี้ก็มาเจอกับฮิตาชิของแนนทัดดาว ซึ่งเป็นทีมที่อยู่ในอันดับ 7 ก็ทำให้มั่นใจว่าโทเรโรรับรองฮะเล่นกันแบบใส่กันเต็มที่แน่นอน เพราะว่าหากคว้าชัยชนะในเกมนี้ พวกเธอก็จะมีสถิติเท่ากันก็คือโทเล ก็มีลุ้นที่จะแซงขึ้นอันดับ 7 ของตารางคะแนนได้อีกด้วย ก็เรียกได้ว่าโอ้โหสองทีมนี้อันดับใกล้เคียงกันนะครับ เรามาดูความพร้อมของ ทีมฮิตาชิของแนนทัดดาวบ้างนะครับฮิตาชิอัสติโมเป็นทีมที่ เรียกได้ว่า มีแกนหลักในเกมรุกก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้ง middle block สาวทีมชาติไทยเป็นผู้นำในเกมรุกนะครับ เป็น middle block ตัวเก่งนะซึ่ง ในช่วงหลังมานี่ก็ทำดีได้ไม่น้อยเลยนะครับ 5 เกมล่าสุดนี่ก็ชนะ 3 นะครับ อย่างไรก็ดีน่าเสียดายที่เกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โอ้โห ไม่น่าเลยนะครับพลาดท่าแพ้กับ PFU Blue Cat ทีมอันดับ 9 ของตารางทำให้ฮิตาชิพลาดโอกาสที่จะ ทำแต้มได้เท่ากับโตโยต้าของน้องเตยหัตถยานะครับซึ่งอยู่อันดับ 6 ก็เรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมนะระบบการเล่นของฮิตาชิก็ถือว่าจูนกันลงตัวแล้วนะอยู่ที่ฟอร์มของผู้เล่นในวันนั้นๆว่าพวกเธอจะเข้าฟอร์มกันขนาดไหนนะ บางวันก็แหมแกว่งเหลือเกินนะครับเรามาดูกันนะครับว่าการเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับของสองสาวไทย ในตำแหน่ง middle block หรือบอลเร็วทั้งคู่ และก็เป็นแกนหลักในเกมรุกของทั้งสองทีมนะระหว่างไก่วิมลรัตน์ของโทเรกับแนนทัดดาวของฮิตาชิก็ซึ่งถือว่า เป็นกำไรของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะที่ได้เชียร์ทั้ง2ทีม แล้วก็ในขณะที่ฟอร์มโดยรวมนะครับก็แอบสวนทางกันเล็กน้อย เมื่อโทเรแอโร่พ่ายมา 3 นัดติดก่อนที่จะพลิกล็อกเอาชนะ NEC และล็อกเก็ตของ อัจฉราพรคงยศแชมป์เก่าได้อย่างสุดมัน ในขณะที่ฮิตาชิของแนนก็ชนะมา 3 เกมติด ก่อนจะมาพลิกล็อกพ่ายให้กับ PFU Blue Cat อย่างไม่น่าพลาด <laughs> ในเกมล่าสุด ก็เรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมก็ยากที่จะคาดเดานะว่าทั้งสองทีม ใครจะชนะนะสำหรับการเจอกันในเลกแรกของซีซั่นนี้นะครับฮิตาชิเป็นฝ่ายที่ ชนะทีมโทเรไป 3-1 เซต สำหรับเกมวันเสาร์ที่ 27 นี้ก็เรียกได้ว่าออกได้ 2 หน้าเลยทีเดียวนะครับ และคาดว่าก็ต้องไปวัดกันที่ในวันนั้นนะว่าจะเป็นวันของใคร แล้วก็ทีมไหนเล่นผิดพลาดน้อยกว่า ก็จะเป็นทีมที่คว้าชัยไปครองนะครับ ก็สูสีกันมากเลยนะครับ อันดับก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกัน ก็อย่างไรก็ตามนะครับ <laughs> ในฐานะที่เราเป็น FC ของทั้งน้องแนนทั้งน้องไก่นะเราก็เชียร์กันทั้งสองคนนะครับ ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับทั้งน้องไก่และก็น้องแนนนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ วันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 เวลาบ่ายโมงครึ่งช่อง 622 นะครับ หรือ 2ID Sport 2 ถ่ายทอดสดนะครับ ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองสาวด้วย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องโจ Sports โดยการกด Subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ